พาร์ทหลังๆครึ่งปีที่ล่วงเลยมาสักพักแล้วเนี่ย ขณะนี้เขามีสินเชื่อออนไลน์อะไรบ้างล่ะ ที่ยังอนุมัติปั๊บรับเงินกันไปใช้ได้ทันที แล้วก็จะขอแบบไม่ดูรายได้ ไม่เอาเอกสารรายได้อีกด้วย ฉะนั้นอัปเดตให้แล้วนะ ให้จนแน่นเลยจะพาไปกู้เงินกับแอปกันด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เงินสดที่จะดึงเข้ามาอยู่ในมือแบบชิลๆ แค่คุณสมัครเนี่ยก็รู้ผลได้เลย จะใช้เป็นเงินสดก็กดออกมา หรือจะใช้แทนเงินสดก็แลกเอาของแลกเอาสินค้าออกมาใช้ได้ เริ่มกันที่ตัวแรกนี่ยอดฮิตมากจากแอปเงินทันใจ SCB ตัวนี้ให้กันเป็นล้านเลยนะ แบบไม่ต้องรอจดหมายเชิญอะไรทั้งนั้น สมัครได้บนแอป SCB Easy นั่นแหละ 10 นาทีนี่รู้ผลเลยแล้วก็ใช้เงินกันได้เลย ถัดมาดูกันที่ตัวที่ 2 ตัวนี้ก็ติดกระแสมากๆอย่าง Snapcash จะบอกว่าง่ายสุดในบรรดาสินเชื่อของ First Choice เลยก็ว่าได้ สมัครได้ทุกอาชีพด้วยแต่ว่าวงเงินก็อาจจะน้อยหน่อยนะ คนหนึ่งไม่เกิน 10,000 บาท สมัครได้ที่ไหนก็สมัครได้ผ่านแอป YouChoose รู้ผลเนี่ย 5 นาทีรู้เลย ถัดมามาดูกันตัวที่ 3 นิยมในหมู่ของผู้ประกอบการ ให้คนหนึ่งเนี่ย 500,000 บาท สมัครผ่านแอป SCB Easy มีชื่อว่าสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ ร้านเล็ก ร้านน้อย จดหรือว่าไม่จดทะเบียนการค้าอนุมัติได้หมดใน 5 นาที ถัดมาก็ตัวที่ 4 อนุมัติได้เร็วเวอร์ใน 5 นาที เช่นสินเชื่อ Paynext เงินติดมือ ซึ่งเดี๋ยวนี้ Paynext เงินติดมือก็สามารถจะเบิกเงินสดเข้าบัญชีได้ด้วย คนหนึ่งวงเงินสูงสุดที่ 10,000 บาท สมัครผ่านแอป True Money Wallet นั่นแหละ แล้วก็ในส่วนของถัดมาในตัวที่ 5 S Easy Cash ซึ่งตอนนี้ก็จะมีทั้ง S Easy Cash เฉยๆ แล้วก็ S Easy Cash Nano ซึ่งในแต่ละตัวก็มีความแตกต่าง อย่าง S Easy Cash ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเป็นแบบอเนกประสงค์ วงเงินให้ไม่เกินคนละ 20,000 บาท แต่ถ้าเป็น Nano ก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อการประกอบอาชีพ หรือว่าเอาไปสร้างอาชีพ ฉะนั้นวงเงินเนี่ยก็จะให้สูงหน่อย สูงสุดที่ 100,000 บาท ซึ่งทั้งสองสินเชื่อเนี่ยก็จะรู้ผลภายใน 1 วัน โดยการสมัครผ่านแอป Shopee นั่นเอง และก็แถมให้อีกสักหนึ่งสินเชื่อส่วนบุคคลละกัน ตัวนี้เป็นของเมืองไทยแคปิตอล สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ หรือว่าผู้ที่มีประวัติการผ่อนชำระตรงเวลา เกินมากว่า 4-5 เดือนมาแล้ว หรือว่าเกินกึ่งหนึ่งของสัญญาค่างวดที่ต้องผ่อนส่ง หรือทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของระบบและก็เจ้าหน้าที่สาขา ซึ่งในส่วนนี้คุณจะได้รับการแจ้งเตือนแล้วล่ะ ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะขอเพิ่มหรือกู้สินเชื่อได้ใหม่ ซึ่งทำได้ภายในแอปเมืองไทยนั่นแหละ และในนั้นเองเนี่ยถ้าคุณได้รับสิทธิ์ เขาจะแสดงยอดเงินต่ำสุดไปจนถึงยอดเงินสูงสุด ให้คุณได้เลือกกู้เพิ่ม คุณก็ทำรายการนั้นให้ครบ จากนั้นก็รับเงินสดเข้าบัญชีกันได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ